สวัสดีครับ พบกับผมครูศรีหนุ่มในรายการโหนเกษียณเกษียณเกษียณ รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปโหนทุกเรื่องราวเกี่ยวกับผู้เกษียณกันครับสำหรับปีนี้โรงเรียนบึงกาฬของเรามีผู้เกษียณอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 ท่าน มีใครบ้างผมไม่รู้ ผู้รู้อยู่ข้างในครับ เราไปพบกับผอ.กันเลยครับ ตามผมมาเลย สวัสดีครับท่านผอ.
สวัสดีครับกับผมนายสุรสิทธิ์สิทธิอมรผู้อำนวยการโรงเรียนบึงกาฬครับ
ผอ.ครับสำหรับปีนี้มีคุณครูท่านใดหรือว่าบุคลากรท่านใดเกษียณไปบ้างครับผม
โรงเรียนบึงกาฬในปีนี้นะครับก็จะมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเกษียณทั้งหมด 4 ท่าน
ครับ
โดยเป็นข้าราชการครู 2 ท่านก็คือคุณครูบุญทันชาตรีและคุณครูสมพิษผลจันทร์
ครับผม
ส่วนบุคลากรตำแหน่งลูกจ้างประจำก็จะมีอยู่2ท่านด้วยกันก็คือคุณนิยมพลพันธ์และคุณมั่นคงศรีประจักษ์ครับ
ครับผมอยากจะให้ผอ.ได้กล่าวถึงผู้เกษียณคร่าวๆนะครับ
ท่านแรกนะครับที่จะกล่าวถึงก็คือคุณครูบุญทันชาตรี ท่านผู้นี้มีคุณูปการสูงสุดของโรงเรียนบึงกาฬด้านวิชาการ นอกจากนั้นคุณครูบุญทันนี่ยังมีจุดเด่นอยู่ที่การช่วยบริหารจัดการโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพทั้งในด้านการควบคุมก่อสร้างการดูแลอาคารสถานที่และหลากหลายมากควรค่าแก่การยกย่องเชิดชูท่าน ส่วนท่านที่2คุณครูสมพิษผลจันทร์ก็จะมีจุดเด่นในเรื่องการเสริมสร้างและการดูแลในเรื่องความปลอดภัยส่งเสริมสุขภาพของนักเรียนเพราะท่านทำงานเกี่ยวกับงานอนามัยและสาธารณสุขของโรงเรียนคุณครูสมพิษผลจันทร์ก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของความรับผิดชอบสูงมากเป็นปูชนียบุคคลท่านสอนมีลูกศิษย์หลายๆคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตครับ
ครับ
ส่วนคุณนิยมพลพันธ์นะก็จะเป็นพนักงานขับรถซึ่งดูแลยานพาหนะของโรงเรียนท่านก็ทำงานตามหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพนายมั่นคงศรีประจักษ์ก็จะทำงานหน้าที่เป็นช่างไม้สี่ของโรงเรียนแม้ว่าช่วงหลังๆที่ผอ.มาทำงานที่นี่ร่วมงานกับท่านที่นี่ท่านจะมีสุขภาพที่ไม่สมบูรณ์มากนักแต่ท่านก็สามารถที่จะทำงานเอื้อประโยชน์ให้กับทางโรงเรียนได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพทั้ง4ท่านครับ
ครับ ครับ ครับสำหรับในโอกาสนี้กับผมครูสหนุ่มก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงที่ให้ข้อมูลมาณโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณมากครับ คุณผู้ชมครับและแล้วเราก็ถึงเวลาที่ต้องไปบุกบ้านผู้เกษียณกันแล้วไปกันเลย
พี่สิรุมนั่งรออะไรครับ
รอรถเมล์
บึงกาฬไม่มีรถเมล์นะครับ
เอ้า เขาจะไปยังไงล่ะบัดนี้
ก็หายตัวไปได้นะครับ
อ๋อ บ่ไปคือบ่ไป บ่ไปวะ เอ้า คุณผู้ชมนี่ผมมาอยู่ตรงไหนนี่ บ้านครูบุญทันผมจำได้ว่า มันจะมีรถทัวร์2 คันใหญ่ๆ ที่ได้ยินเขาเล่ามานะแต่ผมไม่เคยมา ต้องดูก่อนครูบุญทันครับ ครูบุญทันครับอยู่บนนอ ครูบุญทัน ครูบุญทันเฮ้ยนี่ผมเจอรถคุณครูบุญทันแล้วรถคันนี้คู่ใจแกเคยเห็นแกขับไปโรงเรียนบ่อยๆนะครับน่าจะอยู่ในบ้านมั้งครับน่าจะอยู่ในบ้านไปดู น่าจะเป็นบ้านหลังนี้แหละครับคุณผู้ชม ต้องเปิดไปดูก่อนว่ามีไหม คุณครูบุญทันครับอยู่บ้านนอ สวัสดีครับคุณครูแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับ ผมครูบุญทันชาตรีครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบึงกาฬครับ
เป็นยังไงมายังไงถึงได้มาอยู่โรงเรียนบึงกาฬครับคุณครูครับ
ครั้งแรกที่ผมบรรจุอยู่ที่โรงเรียนเซกา
ครับ
ย้ายมาอยู่เรียนบึงกาฬตั้งแต่วันที่1เดือนพฤษภาคม
ครับ
2530 อายุราชการจนถึงทุกวันนี้38 ปี 4 เดือน 14 วัน
หลายกว่าอายุผมอีกครับ <laughs> คุณครูบุญทันครับพอจะมีรูปถ่ายเก่าๆสักใบไหมครับที่เคยถ่ายเก็บไว้เอามาอวดเอามาเล่าให้เราฟังหน่อยครับ
มีครับมีครับ
นี่ โอ๊ตภาพนี้เป็นภาพแบบกำลังดีดพิณมีวงดนตรีเล่าให้ฟังหน่อยครับ
สมัยก่อนยังไม่มีครูเอกดนตรีผมก็ต้องตั้งวงโปงลางขึ้นมามีพิณแคนโปงลาง ในภาพนี้โรงเรียนให้ผมเนี่ยเล่นในช่วงกีฬาสีและก็ยังได้เล่นในการเปิดกีฬาจังหวัดด้วย
โอ
ครับตั้งวงขึ้นมาครับตอนนี้
้ แสดงว่าสมัยนั้นคุณครูบุญทันเป็นตัวตั้งตัวตีในการตั้งวง
ผมชอบตั้งวง
<laughs>
มีหลายประเภทดนตรีกีฬาอย่างเงี้ย
คุณครูบุญทันถือเป็นผู้บุกเบิกวงการดนตรีในโรงเรียนบึงกาฬมาตั้งแต่สมัยที่ยังไม่มีครูดนตรีนะครับจนปัจจุบันนี้โรงเรียนเราก็มีชื่อเสียงทางด้านวงดนตรีนะครับถือได้เป็นความภาคภูมิใจอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมหลังจากคุณครูบุญทันเกษียณไปแล้วนั้นจะทำอะไรบ้างหรือวางแผนชีวิตจัดการชีวิตตัวเองยังไงบ้างครับคุณครู
หลังเกษียณคิดว่าจะพักผ่อนอยู่ที่บ้าน ถ้าหากมีโอกาสก็จะไปกับรถ
จะไปกับรถหมายถึงไปกับรถคนอื่นไปกับรถบขสหรือไปกับรถใครครับ
คืออยู่ที่บ้านทำธุรกิจทัวร์ตั้งบริษัททัวร์กับทีมงานและมีรถเป็นของส่วนตัว2คันรถ2ชั้น
อ๋อ
VIP อย่างดี2คัน
ครับผมหลังจากนี้ก็มีเวลายาวๆที่จะได้ทำงานอดิเรกทำในสิ่งที่ตัวเองรักที่ตัวเองชอบนะครับและเราก็เดินทางมาถึงช่วงที่ทุกท่านรอคอยนั่นก็คือช่วงถามมาตอบไปจากใจวัยเกษียณ ช่วงนี้ก็จะมีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับประมาณ10คำถามให้คุณครูบุญทันได้สุ่มผ่านแอปพลิเคชันหมุนวงล้อตัวนี้ครับผมพร้อมหรือยังครับ
ครับ กดที่ไหน
หมายเลข5ครับผม คำถามหมายเลข5คือ จริงหรือไม่ที่คุณครูบุญทันมีทักษะด้านการคำนวณตัวเลขขั้นสูงจนบางครั้งไม่ได้หลับไม่ได้นอนอธิบายมาครับ
เรื่องของคณิตศาสตร์เนี่ยผมชอบมากชอบคณิตกับอังกฤษแต่ว่าถ้าหากไปมองอีกมุมหนึ่งนะครับเจตนาของการถามคืออันนั้นก็เป็นเรื่องของความชอบส่วนตัวผมก็ชอบมาตั้งแต่เด็ก
ครับ ครับ
ทุกวันนี้ก็ชอบเพื่อกันอัลไซเมอร์ครับ
นี่ ผมก็ชอบครับ <laughs> คุณผู้ชมครับตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะไปบุกบ้านผู้เกษียณท่านต่อไปความภาคภูมิใจในชีวิตข้าราชการครูที่มีต่อโรงเรียนบึงกาฬเพื่อนร่วมงานแล้วก็นักเรียนเล่าให้ฟังหน่อยครับ
โรงเรียนบึงกาฬให้อะไรดีๆหลายๆอย่าง ท่านสอนมาดี
ครับ
ท่านอบรมมาดีก็เลยอยู่ที่นี่จนถึงวันนี้เราเป็นครูนี่ เป็นสิ่งที่เราต้องการและเราก็เป็นครูจริงๆจนถึงวันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจว่าเราได้เป็นครูไม่ว่าศิษย์รุ่นเก่ารุ่นใหม่เห็นก็ยิ้มไหว้ทักทายกันก็เป็นสิ่งที่เรา มีความรู้สึกดีใจและก็ยินดีว่าเราเป็นครู
สิ่งที่คุณครูบุญทันอยากจะฝากถึงเพื่อนร่วมงานนักเรียนหรือเพื่อนๆในโรงเรียนบึงกาฬนี่อยากจะฝากอะไรครับ
คุณครูครับทุกวันนี้สังคมโลกมันเปลี่ยนแปลงการสื่อสารก้าวไกลเราต้องทันสมัยทันเหตุการณ์เราเป็นครูเราต้องศึกษาอยู่ตลอดเวลาไม่ต้องไปรอให้ใครเข้ามาบอกแล้วเราจะเป็นคนที่ทันสมัยและรุ่นใหม่ตลอดเวลาครับ
สิ่งที่คุณครูบุญทันได้ฝากมานะครับนั่นก็คือการทันยุคทันสมัยทันข่าวทันเหตุการณ์นะครับใครไม่ทันแต่คุณครูบุญทันครับขอบคุณครูบุญทันมากๆเลยนะครับผมขอบคุณครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้เวลาที่จะต้องไปบุกบ้านผู้เกษียณท่านต่อไปกันแล้วครับ ไม่รอช้าไปกันเลย
ไม่ต้องดีดก็ได้ครับพี่สินมครับ
อ้าวแล้วไปไงอ่ะ
บ้านท่านต่อไปอยู่ข้างๆนี่เองครับ
อีหลีจังครับครูบุญทัน
รั้วติดกัน
งั้นไปเลยครับผม ใส่นอยันคู่สมผิด ใส่นอ
คุณครูศรีนม
อ๋อ ครับ คุณครูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อสมพิษผลจันทร์ภูมิลำเนาอยู่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ปัจจุบันนี้ก็คือมาสอนอยู่ที่โรงเรียนบึงกาฬในปีพ.ศ. 2550 ค่ะ
ครับผม
ปัจจุบันนี้ก็ 14 ปีพอดีค่ะ
สอนวิชาอะไรครับคุณครู
ภาษาไทยค่ะ
ภาษาไทย
ค่ะ
คุณครูสมพิษครับ เป็นมายังไงครับถึงได้มาอยู่ที่โรงเรียนบึงกาฬครับ
ย้ายติดตามสามีค่ะ
มาอยู่นานหรือยังครับ
ก็มาอยู่ตั้งแต่ปี 2532 ตอนย้ายมาใหม่ๆก็คือมาอยู่ที่โรงเรียน บ้านโคกก่องมิตรภาพ
ครับผม
จากบ้านโคกก่องนี้ก็จะมาที่ โรงเรียนบ้านนาป่าน แล้วถึงจะไปบ้านโรงเรียนบ้านทองสาย แล้วถึงจะมานี่ <laughs> โรงเรียนบึงกาฬค่ะ
โรงเรียนบึงกาฬ
ค่ะ
อยู่ที่โรงเรียนบึงกาฬนอกจากคุณครูจะสอนวิชาภาษาไทยแล้วยังทำงานพิเศษด้านใดบ้างครับ
งานอนามัยค่ะ
งานอนามัยโรงเรียน
งานอนามัยโรงเรียน
คุณผู้ชมอยากรู้ใช่ไหมครับว่างานอนามัยโรงเรียนนี่ ต้องมีคุณสมบัติยังไงถึงจะได้มาเป็นครูอนามัยครับ
คุณสมบัติก็คือต้องเป็นคนใจมีใจเมตตา
ครับ
มีใจเมตตากรุณาต่อเด็กก็คือ ถ้าเห็นเด็กเดินเข้ามานี่ก็เราก็ต้องรู้ว่าเด็กก็คงเจ็บป่วยเนาะ ไม่ใช่ว่าเด็กเดินเข้ามาแล้วเราจะไปดุมันก็ไม่ใช่ ก็คือเราก็ต้องช่วยเหลือเด็ก
ครับผม
ก็เหมือนคนที่ปิดทองหลังพระแหละนะคะ
ครับ
คือทำความดีบางทีคนอื่นเขาก็ไม่เห็น แต่เราก็ทำด้วยใจ
ครับผม
นะคะ
มีเคสอุบัติเหตุหรือเคสอะไรหนักๆเกี่ยวกับเด็กๆบ้างไหมครับตลอดระยะเวลาที่เราดูแลงานนี้มา
หนักๆส่วนมากก็จะเป็นกระจกแตก คือเด็กบางคนนี่ก็เวลาทะเลาะกันก็อัดใส่กระจก กระจกก็แตก
ครับ
ก็เป็นแผลเวอะมากพอสมควร ก็น่ากลัวน่ะ <laughs> พูดถึงงานอนามัยนี่ถ้าคนใจ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใจไม่เข้มแข็ง
ใจไม่เข้มแข็งก็บางทีจะเป็นลมซะเองน่ะนะคะ
คนกลัวเลือดอย่างผมนี่เป็นได้ไหมครับ
ใช่
<laughs> คุณครูสมเพชรครับ
ค่ะ
มีนักเรียนตั้งฉายาให้คุณครูด้วยว่าเป็นคุณครู ที่โหดที่สุดในโรงเรียนคิดเห็นยังไงบ้างครับ
คำว่าโหดนี่อาจจะลักษณะ เป็นคนที่ไม่ค่อยยิ้ม แล้วก็ดุในกรณีที่บางทีไม่ทำงาน
ครับ
ใจดีมากนี่เด็กเขาก็ไม่เชื่อฟังนะคะบางครั้งก็ต้องโหด
ครับ
สวมบทโหดเหมือนกันนะคะ
แต่การที่เราจะโหดเนี่ยเราต้องมีเหตุมีผลใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
นั่นเองเนี่ยรู้แล้วนะเด็กๆนะห้ามดื้อนะ <laughs> คุณครูสมพิษครับ แล้วหลังจากนี้ล่ะครับหลังจากที่คุณครูเกษียณไปชีวิตหลังเกษียณจะมีอะไรบ้างครับวางแผนไว้หรือยัง
ก็คงอยู่บ้านอย่างมีความสุขเนาะ
นี
แล้วก็มีสวนค่ะมีสวนยาง
่ ครับผม
ก็อาจจะไปไปมามา และอีกเรื่องหนึ่งก็อาจจะ ไปสิงห์บุรีด้วย เพราะว่าที่สิงห์บุรีก็จะมีบ้านพี่สาว
ครับผม
ก็ห่วงทางโน้นด้วยนะคะ
คุณผู้ชมครับและแล้วเราก็เดินทางมาถึงช่วงที่ทุกท่านรอคอยนั่นคือช่วงถามมาตอบไปจากใจวัยเกษียณนั่นเองนะครับ เราได้รวบรวมคำถามจากผู้ชมทางบ้านครับคุณสมพิษเพื่อที่จะมาถามโดยการสุ่มจากวงล้อมหัศจรรย์ให้คุณสมพิษหมุนและได้คำถามอะไรผมจะถามกลับมานะครับโอเคมาครับทีมงาน เริ่มเลยครับ
กดไหน
กดชุบนี้เลย คำถามหมายเลข3นะครับนี่ คำถามหมายเลข3ถามว่าจริงหรือไม่ที่คุณครูทั้งโรงเรียนเรียกครูสมพิษว่าเจ้าแม่กองฉลาก
<laughs>
<laughs>
อาจจะเกิดจากถูกหวยบ่อย
ถูกหวยบ่อย
<laughs> เกือบทุก <laughs> งวด
เกือบทุกงวดอันนี้คือประสบการณ์ตรงผมเลยนะ
ของจริงค่ะ
ของจริงเลยนะครับเพราะว่านั่งทำงานอยู่ด้วยกันอยู่ห้องพยาบาลเนี่ย จะได้ข่าวครูสมพิษว่าถูกหวยตลอดเลย
ทั้งปี
งวดที่แล้วก็ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะได้ใช่
ก่อนหน้านั้น ติดต่อกันมากี่งวดแล้วครับ คือตั้งแต่ต้นปีแล้ว <laughs> คุณผู้ชม12งวดแล้วนะครับ
12 งวดได้ ค่ะ
อาจจะเป็นกับ ที่เราทำบุญกับเด็กๆที่เราทำบุญทำความดีอย่างนี้ใช่ไหมครับมันส่งผลไหมครับคุณสมพิษครับ
ใช่ใช่ก็มีส่วนค่ะถ้าเราทำดีอะไรมันก็จะได้ผลดีกลับคืนมาหาเราค่ะทุกอย่างทุกเรื่องเนาะ
ครับผม
ทุกเรื่องทุกอย่าง
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่เราจะไปสัมภาษณ์หรือไปพบกับผู้เกษียณท่านต่อไปคำถามใกล้สุดท้ายแล้วครับคุณสมพิษครับความภาคภูมิใจที่เรามีต่อชีวิตข้าราชการครูเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ได้เห็นนักเรียน จบม.3 จบม.6 แล้วก็ไปเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย
ครับ
จบออกมาก็มีงานมีการที่ดีได้หน้าที่การงานที่ดีเราก็ภูมิใจแล้วค่ะ
สุดท้ายนี้คุณสมพิษอยากจะฝากอะไรไปถึงเพื่อนร่วมงานหรือว่าลูกๆนักเรียนที่กำลังเรียนอยู่ในโรงเรียนบึงกาฬเนี่ยครับ
ถ้าจะฝากถึงลูกๆนักเรียนก็อยากให้ตั้งใจเรียนเนาะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณครูดุคุณครูว่าก็คือเป็นสิ่งที่ คุณครูทุกคนน่ะปรารถนาดีกับนักเรียนนะคะ อยากเห็นนักเรียนเนี่ยมีอนาคตที่ดีสำหรับคุณครูก็อยากให้ตั้งใจ ทำงานทุกอย่างนะคะเพราะว่างานทุกอย่างก็คือประสบการณ์ชีวิตถ้าเราทำเยอะเราก็ได้ประสบการณ์เยอะแต่ถ้าเราไม่ทำเราก็จะได้ประสบการณ์น้อยอันนี้คือกำไรชีวิตของเราอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ยังไงก็ขอบคุณคุณครูสมพิษ
ค่ะ
มากๆเลยนะครับที่ให้โอกาสพวกเราได้มาสัมภาษณ์ในวันนี้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับ และเราก็จะไปหาผู้เกษียณท่านต่อไปไปดูกันเลยว่าเขาเป็นใครไป เดี๋ยวดีดได้ใช่ไหม
ดีดได้ครับดีดได้
อ๋อดีดแสดงว่าไกล
ไกล ไปครับ
<laughs> ไปกัน เอ้าป๋าสวัสดีครับ
โอ
สวัส้ดีครับผม
ไปจังไหนมาจังไหนสวัสดีครับผม
ผมหายตัวมา
โอ้
<laughs> เฮ็ดอะหยังอยู่นี่
ลมอย่างพัดที่มาเนาะผมกำลัง
ลม
หดต้นไม้ครับหดน้ำให้น้ำต้นไม้
โอ้เอาเสาหดก่อนไปคุยกันก่อนครับไปคุยกันก่อนปิดน้ำครับครับไป
โอ้ ครับผมครับครับเชิญครับเชิญ
ป๋าครับสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับป๋าครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ป๋าแนะนำตัวให้คุณผู้ชมรู้จักหน่อยครับ
ผมนิยมพลพันธ์ครับตำแหน่งพนักงานขับรถล่าสุดก็คือปรับเปลี่ยนตำแหน่งเป็นช่างไม้สีครับผม เริ่มบรรจุทำงานที่โรงเรียนบึงกาฬเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2538 รวมอายุราชการในการทำงานก็ 26 ปี 7 เดือน
อ๋อในชีวิตการทำงานพลขับของป๋าเนี่ย มีเหตุการณ์ใดหรือว่า งานใดที่เรามีความประทับใจและภาคภูมิใจมาก
ชีวิตรับราชการเนี่ยครับ
ๆครับ
คือเกิดความประทับใจและภาคภูมิใจที่สุดคือได้ สนองพระเจ้าอยู่หัว
ครับผม
คือ ได้ร่วมขบวนรับเสด็จฮะรัชกาลที่ 10 เพื่อน ได้มาวางศิลาฤกษ์ที่จังหวัดบึงกาฬที่ศาลากลางจังหวัดบึงกาฬ
ครับ
อันนี้คือความประทับใจและภาคภูมิใจที่สุด
และนี่คือความประทับใจของพลขับคนหนึ่งในโรงเรียนบึงกาฬนะครับผมที่ได้ทำหน้าที่ที่เป็นเกียรติสูงสุดนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตและหลังจากนี้ป๋าจะไม่ได้ขับรถให้โรงเรียนแล้ว <laughs> ชีวิตหลังเกษียณจะเป็นยังไงครับผม
พักผ่อนครับพักผ่อนคือ
ครับ
ถือว่าทำงานนี้ก็สุดๆคือต่อไปก็อยากจะ ทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองรัก
ครับ
อยู่ที่บ้านนี่นะฮะอาจจะ หนึ่งก็คือหลักๆก็คือเลี้ยงลูก
<laughs>
มี เลี้ยงลูกตัวเองนี่แหละ
ลูกน้อยลูกน้อยใกล้คลอดแล้วใช่ไหมครับผม
แล้วก็ ลูกน้อย แล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยงหอย
<laughs> ครับ
อะไรประมาณนั้นเลี้ยงปู
ทำการเกษตร
แล้วอีกฮะทำการเกษตรพอเพียง
ครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับกับป๋านิยมของเรานะครับอยากจะถามว่าป๋านิยมมีอะไรอยากจะฝากไปถึงคุณครูและบุคลากรในโรงเรียนบึงกาฬบ้างครับ
จากการทำงานอยู่นั่น26 ปีมีความรัก และผูกพันมาก
ครับผม
กับ สถานที่คือโรงเรียน และก็เพื่อนร่วมงานก็คือครูบาอาจารย์และก็แม่บ้านนักการภารโรง ทุกคนครับถึงแม้จะออกมาแล้วแต่ความผูกพันความสัมพันธ์
ครับ
ทุกอย่างยังมีอยู่ในใจตลอด
ครับ
รักและคิดถึงสถานที่ครูบาอาจารย์ทุกท่านนะเพื่อนร่วมงานทุกคน ครับ
ครับผมหลังจากนี้ไปก็พวกเราก็ขอให้ป๋าใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับชีวิตหลังเกษียณนะครับแล้วก็ ฝากยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ในครอบครัวป๋าด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับป๋าครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับ และนี่ก็คือผู้เกษียณอีกหนึ่งท่านนะครับ ไม่รอช้าเดี๋ยวเราจะไปหาผู้เกษียณท่านต่อไป ไปเลย โอ้ อยู่ใส่น้องพี่น้อง คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมได้มาอยู่บนเป <laughs> อ่ะ สวัสดีครับน้ามั่นคงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงครับผมสบายดีไหม
สบายดีครับ
สบายดีน้ามั่นคงแนะนำตัวให้คุณผู้ชมรู้จักหน่อยครับ
ครับ ผมนายมั่นคงศรีประจักษ์ครับ
ครับผมน้ามั่นคงเนี่ยทำงานตำแหน่งอะไรในโรงเรียนบึงกาฬครับ
ที่แรกผมเป็นตำแหน่งยาม แล้วผมก็มาเป็นตำแหน่งนักการครับผม
ทำงานในโรงเรียนบึงกาฬมากี่ปีแล้วครับ
30 กว่าปีแล้วครับ
30 กว่าปี
ครับ
เริ่มแรกเดิมทีมาจากตำแหน่งยามแล้วก็ขยับขยายมาในตำแหน่งนักการภารโรง
ครับ ครับผม
น้ามั่นคงมีความภาคภูมิใจยังไงบ้างที่ได้มาทำงานในโรงเรียนบึงกาฬครับ
โอ้เป็นความภาคภูมิใจที่มีความสุขที่สุดนะครับ
มีความสุขที่สุด
ครับผม
ทำไมถึงมีความสุขครับ
ก็ทำงานอยู่โรงเรียนอยู่บ้านเจ้าของนะครับ
อยู่บ้านเจ้าของ
ครับผม
แสดงว่าโรงเรียนบึงกาฬเนี่ยเป็นโรงเรียนที่น้ามั่นคงเคยเรียนมาก่อนเป็นศิษย์เก่าจากโรงเรียนบึงกาฬ
ครับ ครับผม
จบจากโรงเรียนบึงกาฬ
ครับจบ
มาทำงานในโรงเรียนบึงกาฬเกษียณที่โรงเรียนบึงกาฬ
ครับผม ครับผม
หลังจากนี้จะไปทำอะไรกับโรงเรียนบึงกาฬอีกไหมครับ
ก็
<laughs> และหลังจากนี้ชีวิตหลังเกษียณจะไม่ได้ไปทำงานที่โรงเรียนบึงกาฬแล้ว
ครับ
น้ามั่นคงจะทำอะไรที่บ้านครับ วางแผนไว้หรือยัง
ที่แน่ๆ
ใช้เวลา
ใช้เวลาพักผ่อน
พักผ่อน
พักผ่อน อยู่บ้านตัวเองซะก่อน
อยู่กับลูกกับหลาน
ครับผม
เนาะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมูเลี้ยงหมากาไก่ไปเนาะ
ครับ
นี่แหละครับชีวิตที่สุขสบายของวัยเกษียณครับผมน้ามั่นคงเราได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายนี้อยากจะให้น้ามั่นคงฝากอะไรไปถึง
ครับ
เพื่อนพี่น้องโรงเรียนบึงกาฬหน่อยครับผม
ครับ
เดี๋ยวฟังเลยครับ
คือให้ทุกคน ขยันทำงานแล้วก็ตั้งใจทำงานแล้วก็ต้องทำงานให้ดีที่สุด ฝากความคิดถึงทุกคนด้วยนะครับ คิดถึงทุกคนมากๆนะครับ
นี่ นะครับนี่ก็คือความในใจของน้ามั่นคงนะครับ ที่อยากจะฝากไปถึงคณะครูบุคลากรแม่บ้านนักการที่โรงเรียนบึงกาฬนั่นเองนะครับผมในโอกาสนี้พวกเราก็ต้องขอขอบคุณน้ามั่นคง
ครับผม
มาก ๆเลยนะครับ ก็ขอให้น้ามั่นคงใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของผู้เกษียณทั้ง 4 ท่านที่เราพามาโหนเกษียณนะครับ สุดท้ายนี้อยากฝากไปถึงผู้เกษียณทั้ง 4 ท่านนะครับ ขอให้ใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุข และสุขภาพร่างกายแข็งแรง ถ้าหากคิดถึงกันอย่าลืมแวะมาค้ำให้ด้วยนะครับ <laughs> ล้อเล่นครับผม แวะมาเยี่ยมกันบ้างนะครับผม สุดท้ายนี้ผมคุณครูศรีหนุ่มนะครับ ก็ต้องขอกล่าวครับว่าขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย